กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับกระทรวงแรงงานได้ส่งเยาวชนไปแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่13ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งมีการจัดแข่งขันสาขาอาชีพใดและไทยคาดหวังกับการแข่งขันครั้งนี้อย่างไรบ้างเราไปสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสัมภาษณ์โดยคุณวาสนาตารเกตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีบุปผาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวาสนาค่ะ
ค่ะ ท่านคะ การแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียน มีความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ การแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนเป็นข้อตกลงของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะเกิดขึ้นระหว่างการประชุมโครงการพัฒนาฝีมือแรงงานแห่งภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิก
ค่ะ
ซึ่งมีการประชุมกันเมื่อประมาณปี 2536 นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยได้มีข้อตกลงนะคะ ในการจัดให้มีกิจกรรมของกลุ่มสมาชิกก็คือการจัดให้มีการแข่งขันฝีมือแรงงานระหว่างกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ
ค่ะ
การจัดกิจกรรมนี้ก็ให้มีการแข่งขันฝีมือแรงงานในสาขาต่างๆนะคะ จัดขึ้นในทุกๆ2ปีนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อกระตุ้นให้เยาวชนและกำลังแรงงานในภูมิภาคอาเซียนเกิดความตื่นตัวและสนใจที่จะพัฒนาทักษะฝีมือของตนให้ทันกับเทคโนโลยีและทัดเทียมมาตรฐานสากลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การจัดการแข่งขันนะคะ แข่งมาแล้ว 12 ครั้งนะคะ โดยประเทศสมาชิกหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ
โดยประเทศไทยเราก็เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้ว 3 ครั้งนะคะ คือครั้งที่ 3 ครั้งที่ 8 และครั้งที่
ค่ะ
12 นะคะ
ค่ะ
ครั้งที่จะกำลังจะจัดขึ้นเนี่ยก็คือครั้งที่ 13 นะคะ ซึ่งวันนี้วันที่
ค่ะ
22 เนี่ยนะคะ เป็นวันพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ค่ะท่านคะปัจจุบันมีเวทีสำหรับการแข่งขันฝีมือแรงงานสำหรับเยาวชนกี่เวทีแล้วก็เช่นเวทีอะไรบ้างคะ
ค่ะกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เราเป็นหน่วยงานหลักที่จะในเรื่องของการส่งเยาวชนนะคะ เข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานในระดับนานาชาตินะคะโดยเริ่มต้นจากการคัดเลือกนะคะผู้ที่จะมีทักษะที่จะไปแข่งขันได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการคัดเลือกจากในระดับภูมิภาคนะคะ ในทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะคัดเลือกมาแล้วก็จะจัดการส่งเข้าแข่งขันในเรียกว่าการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จัดไปแล้วเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อันนี้ก็จัดทุก2ปีเพื่อล้อตามกับการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาตินะคะเมื่อได้ผู้ชนะเลิศในสาขาต่างๆนะคะ
ค่ะ
เราก็จะส่งน้องๆที่ชนะเลิศเนี่ยนะคะ เอาไปเก็บตัวนะคะ ก็ส่งเข้าแข่งขันในเวทีถัดไปก็คือเวทีการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนนะคะ ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะหลังจากนั้นก็ในปีเดียวกันนี้นะคะ
ค่ะ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียนะคะ อันนี้เป็นการจัดครั้งที่2นะคะ โดยจัดที่กรุงอาบูดาบีนะคะ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ
ค่ะค่ะ
ต่อเนื่องไปก็คือน้องๆกลุ่มนี้ก็จะถูกคัดเลือกตัวนะคะ ไปแข่งขันฝีมือแรงงานระดับนานาชาติ เรียกว่า World Skill นะคะ จะมีขึ้นในปี
ค่ะ
2567 นะคะในช่วงเดือนกันยายนที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วก็มีอยู่5เวทีนะคะที่จัดการแข่งขันฝีมือแรงงานค่ะ
ค่ะการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ 13 มีการจัดแข่งขันกี่สาขาอาชีพแล้วก็สำหรับไทยอะค่ะส่งเยาวชนเข้าร่วมกี่สาขาแล้วก็เยาวชนไปร่วมมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะในครั้งนี้นะคะจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานครั้งที่13นะคะที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จัดที่ซันเทคนะคะเป็นศูนย์ประชุมนะคะที่สิงคโปร์เจ้าภาพเนี่ยเป็นคนกำหนดสาขาที่จะจัดการแข่งขันมีทั้งหมด22สาขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราจะส่งไปในทั้งหมด12สาขาเยาวชนที่ไปร่วมแข่งขันเนี่ยสาขาละ2คนนะคะก็รวมทั้งหมด24คนนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรายังจะส่งเขาเรียกเหมือนกับเป็นคณะกรรมการหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะไปร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในทุกสาขาที่จัดการแข่งขัน22สาขานะคะเราส่งคณะกรรมการไปทั้งหมด22คนนะคะที่เป็นคนไทยก็รวมคณะทั้งหมดเนี่ยก็ทั้งหมด46คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาขาที่ว่า12สาขานะคะก็ประกอบไปด้วยสาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคารสาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็นสาขาแฟชั่นเทคโนโลยีสาขากราฟิกดีไซน์สาขาเว็บดีไซน์สาขาแมคคาทรอนิกส์นะคะอันนี้แข่งเป็นทีมนะคะทีมละ 2คนสาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ก็เป็นทีมนะคะทีมละ2คนสาขาที่8คือสาขาเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สาขาแต่งผมสาขาประกอบอาหารสาขาบริการอาหารและเครื่องดื่มและสาขาเทคโนโลยียานยนต์ค่ะ
ค่ะท่านคะในส่วนของเงินรางวัลที่สนับสนุนผู้เข้าร่วมแข่งขันที่ได้รับเหรียญรางวัลกรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินการไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นความกรุณาของทางรัฐบาลนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กรุณาให้การสนับสนุนงบประมาณในส่วนที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดสรรให้กับน้องๆที่ไปแข่งขันนะคะเยาวชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจัดสรรเงินรางวัลแบบนี้นะคะถ้าได้เหรียญทองนะคะก็จะได้คนละ 150,000 บาทนะคะเหรียญเงินคนละ
ค่ะ
75,000 บาทเหรียญทองแดงคนละ 40,000 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเขาเรียกเหรียญรางวัลยอดเยี่ยมนะคะหรือรางวัลชมเชยนะคะได้คนละ
ค่ะ
20,000 บาทนอกจากนั้นน้องๆที่ไม่ได้รับเหรียญรางวัลนะคะก็จะได้เป็นทุนการศึกษานะคะคนละ 10,000 บาท
ค่ะ
ที่บอกว่าได้คนละเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่2สาขาที่เป็นทีมนะคะ
ค่ะ
ทีมละ2คนเนี่ยถ้าน้องได้เหรียญทองมาหรือไม่ว่าเหรียญอะไรก็จะได้เป็นรายบุคคลนะคะไม่ใช่เป็นรายทีมนะคะ
ค่ะ ค่ะผลที่คาดว่าจะได้รับจากการส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานตั้งเป้าหรือคาดหวังไว้อย่างไรคะ
ค่ะจริงๆเราก็คาดหวังทั้ง12สาขานะคะเพราะว่าเราก็ทางน้องๆเยาวชนที่ผ่านการแข่งขันก็ถูกคัดเลือกคัดตัวมาจากการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติทั้งสิ้นนะคะทุกคนก็มีเหรียญทองบ้างเหรียญเงินบ้างนะคะแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเนื่องจากเราก็มีเวลาเก็บตัวค่อนข้างน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องๆก็มีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมประมาณ45วันนะคะเราก็คาดหวังที่น้องๆจะสามารถทำผลงานได้ดีในหลายๆสาขานะคะเนื่องจากเราก็เคยมีประวัติที่เราได้รับรางวัลเหรียญทองมา 3 ครั้งหลังเนี่ยมันมีสถิติของการได้รับเหรียญทองอยู่นะคะว่าอย่างครั้งที่10นะคะเราได้มาถึง5เหรียญทองนะคะครั้งที่ 11เราก็ได้มา6เหรียญทองนะคะครั้งล่าสุดที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราได้มาถึง9เหรียญทองนะคะส่วนสาขาที่คาดหวังว่าจะได้รับเหรียญรางวัลนะคะก็อย่างเช่นการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะสาขาการประกอบอาหาร
ค่ะ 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 ค่ะ
สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่นะคะสาขาเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลไฟฟ้าภายในอาคารนะคะระบบเครื่องทำความเย็นแล้วก็สาขาเทคโนโลยียานยนต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของการส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันกระทรวงแรงงานเนี่ยดำเนินการเพียงหน่วยงานเดียวหรือมีการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆหรือไม่คะ
ค่ะอันนี้ต้องเรียนว่าคือกระทรวงแรงงานเนี่ยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มีหน้าที่ในการจัดส่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับการเก็บตัวฝึกซ้อมนะคะหรือการสนับสนุนต่างๆเนี่ยเราได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งนะคะจากทั้งสถาบันอุดมศึกษานะคะทั้งจากบริษัทเอกชนนะคะที่ให้การสนับสนุนน้องๆทั้ง
ค่ะ
24 คนที่ไปแข่งขันเนี่ยก็เป็นนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันการศึกษาทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ผู้ที่สนับสนุนก็คือจะเป็นสถาบันการศึกษาต้นสังกัดที่น้องๆศึกษาอยู่นะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอาทิเช่นวิทยาลัยตะวันออกวิทยาลัยเทคนิคตะวันออกหรือ e-tech เนี่ยนะคะก็เป็นที่เราส่งไปแข่งขันในสาขาระบบไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ศึกษาอยู่สถาบัน e-tech ก็ให้การสนับสนุนในการเก็บตัวนะคะเป็นที่เก็บตัวฝึกซ้อมนะคะสนับสนุนทั้งบุคลากรอาจารย์ที่ปรึกษาพี่เลี้ยงนะคะที่จะฝึกซ้อมน้องเนี่ยอยู่ที่นั่นเนี่ย45
ค่ะ ค่ะ
วันคือเรียกว่ากินนอนกันอยู่ที่นั่นเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีอีกหลายแห่งที่ให้การสนับสนุนอย่างเช่นสาขาการประกอบอาหารสาขาการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่งจาก SCG นะคะ
ค่ะ
อันนี้ SCG เนี่ยออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะทั้งเรื่องของเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางค่าที่พักทั้งหลายที่จะต้องเดินทางไปเข้าแข่งขันแล้วก็ยังมียกตัวอย่างสถาบันการศึกษาที่เป็นที่เก็บตัวฝึกซ้อมด้วยนะคะก็อย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครนะคะมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะวิทยาลัยดุสิตธานีต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งอาจจะไม่ได้ออกชื่อได้ครบถ้วนทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนบริษัทเอกชนก็ยังมีโตโยต้านะคะบริษัทโคยูฮะนะคะบริษัทเซ็นทาราบายเซ็นทาราชะอำบีชรีสอร์ทซึ่งจะเป็นที่เก็บตัวฝึกซ้อมน้องๆในสาขาที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือนับรวมกันเนี่ยทั้งสถาบันการศึกษาทั้งภาคเอกชนที่เข้าให้การสนับสนุนเนี่ยมีถึง 29 รายด้วยกันนะคะ
ค่ะ
จบการแข่งขันกลับมาเนี่ยวันที่ 29 นะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะมีการจัดงานนะคะสรุปการแข่งขันแล้วก็มอบเหรียญรางวัลแล้วก็มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ให้การสนับสนุนทั้งหมดด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของนโยบายสนับสนุนเยาวชนหลังการแข่งขันทางกระทรวงแรงงานวางไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะนอกจากการที่เราสรุปการแข่งขันในวันที่ 29 หลังจากที่น้องๆกลับจากสิงคโปร์แล้วนะคะก็มีทั้งมอบเงินรางวัลตามเหรียญรางวัลที่น้องๆได้รับนะคะก็ยังมีเรื่องของการมอบใบประกาศเกียรติคุณนะคะแล้วก็น้องๆทั้งหมดที่เรียนไปเนี่ยทุกท่านก็ยังศึกษาอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องๆก็คงจะกลับเข้ามา ศึกษาตามปกตินะคะหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆอาจจะเข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาหรือระดับปริญญาตรีนะคะก็ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้มีการประสานกับทางสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะคะอาทิเช่นอย่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าทั้ง3สาขาทั้งพระจอมเกล้าพระนครนะคะพระนครเหนือธนบุรีหรือลาดกระบังนะคะก็ให้การสนับสนุนในส่วนที่น้องๆอาจจะเข้าสอบศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะคะซึ่งเรียกว่ารางวัลหรือรับรองความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นคะแนนพิเศษส่วนหนึ่งที่จะทำให้น้องๆเนี่ยช่วยเสริมคะแนนในการเข้าสอบด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าน้องๆสนใจที่จะทำงานก็มีบริษัทเอกชนหลายแห่งที่พร้อมที่จะรับน้องๆเข้าทำงานในบริษัทที่ความมั่นคงสูงแล้วก็มีค่าจ้างที่แพงนะคะแล้วก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
100% นะคะน้องๆมีเส้นทางชีวิตที่ดีทุกคนทั้งในเรื่องของการศึกษาต่อทั้งในเรื่องของการได้รับเข้าทำงานค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะท่านคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ